อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ค้นพบน้ำตกงดงามด้วยหินงอกและหินคล้ายสะพาน คนสามารถเดินข้ามได้ที่ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิต เตรียมพัฒนาแนะนำเป็นแหล่งท่องเที่ยว ชาวบ้านค้นพบน้ำตกงดงามด้วยหินงอกอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียง500 เมตร ในพื้นที่บ้านสะพานหินตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ด้านนายวรวิทย์นามมหานวลนายอำเภอเทพสถิตเตรียมจะพัฒนาไปแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชุมชน ผู้สื่อข่าวรายงานจากตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิซึ่งนำโดยนายวรวิทย์นามมหานวลร่วมองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งนกพร้อมจิตอาสาและชาวบ้านในพื้นที่บ้านสะพานหินตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิต ได้ร่วมกันสำรวจและ ร่วมกันพัฒนาน้ำตกแห่งใหม่ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียง500 เมตรเท่านั้น ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่หลายคนยังไม่ทราบว่ามีน้ำตกจึงได้รวมตัวกันร่วมสำรวจและพัฒนาเพื่อเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนแห่งใหม่ โดยบริเวณน้ำตกนี้มีสายน้ำไหลลงมายังพื้นที่จากเขาพังเหย ลงมาด้านล่างจนกลายเป็นหินงอกและมีหินลักษณะคล้ายสะพานคนเดินข้ามลำแม่น้ำ มีน้ำไหลลอดสะพานที่เป็นหินจากด้านบนลงมาโดยเฉพาะด้านหน้าของตัวน้ำตกนั้นเมื่อยืนมองแล้วจะสวยงามด้วยธรรมชาติที่ปรุงแต่งให้มา สำหรับน้ำตกที่นี้ชาวบ้านตั้งชื่อว่าน้ำตกบ้านสะพานหินเมื่อเข้าสู่ช่วงหน้าฝน ตัวน้ำตกจะมีปริมาณน้ำค่อนข้างมากและช่วงหน้าแล้งน้ำจะมีน้อยแต่ก็ยังสวยงามเพราะน้ำไหลลงเป็นสายธารและงดงามไปอีกแบบหนึ่ง ทางด้านนายวรวิทย์นามมหานวลในอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิได้กล่าวว่า น้ำตกบ้านสะพานหินที่ชาวบ้านเพิ่งค้นพบนี้ ได้ประสานทางองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งนกและจิตอาสาพร้อมกับชาวบ้านในชุมชนเตรียมที่จะพัฒนาไปแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชัยภูมิโดยจุดที่เป็นน้ำตกอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียง500 เมตรเท่านั้นและตั้งอยู่ไม่ไกลจากคนในชุมชนแม้เป็นน้ำตกขนาดเล็กก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ได้สร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้แก่คนในชุมชนและจะช่วยกันดูแลให้สวยงามตลอดไป News24 คำหอมชุมชน 02 ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน